โลโลโลโจโจสวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับโอ้โหวันนี้ครับ เป็นข่าวที่เราจะเข้าไปขุดคุยแล้วก็ไป เสือกนะฮะกับวงการบันเทิงนะครับนักข่าวบันเทิงชื่อดังเต๋าทีวีพูลนะฮะทีวีพูลเขาโพสต์ครับโพสต์ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยอยากรู้เลยฮะเขาบอกว่าสะดุ้งฮะสะดุ้งซื้อบ้านมือสองจากพระเอกดังราคาเกือบ10ล้านตกใจหรือเตียงนอนออกมาพบเคปลอมกว่า10แท่งรบกวนพระเอกมารับคืนตอนแรกเนี่ย เจ้าตัวคงจะโพสต์แบบอุ้ยฉันเนี่ยวงในนะฉันเนี่ยรู้เยอะคิดว่าจะแบบโอ้โหตัวเองเนี่ยจะแอคไง แต่ไปเอามากระแสตีกลับครับชาวเน็ตบอกเอ้าแล้วมึงมาโพสต์ทำเหี้ยไม่ใช่มาโพสต์ทำมะเขือเทศอะไรมาโพสต์เพื่อนะฮะหลายคนโจมตีบอกว่ามันเป็นรสนิยมทางเพศนะแล้วคุณเนี่ยไปเจอเรื่องแบบเนี้ยคุณควรจะเอามาโพสต์สู่สาธารณะไหม นะครับ หลายคนอยากรู้ครับคือใครครับจริงๆไม่น่านะครับคนนี้ไม่น่าเลยไม่น่าไปยุ่งกับเขานะฮะ ก็เขาอาจจะลืมเก็บหรืออะไรเนี่ยแต่คุณเอามาโพสต์อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าข่ายแบบว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาหลบไว้ในใต้เตียงเขาอาจจะลืมเก็บอ่ะมันเป็นเรื่องของแบบเรื่องส่วนบุคคลความลับแล้วมาโพสต์อย่างเงี้ยเพื่อขายข่าวเนี่ยมันควรไหมครับแหม ผมก็ต้องอยู่ฝั่งที่โซเชียลเขากระแสฝั่งเดียวกันนะฮะถ้าผมไปสวนกระแสเขาก็มาลงทัวร์ลงช่องผมแทนนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ กลายเป็นกระแสตีกลับนะฮะหลายคนบอกว่าทำไมต้องไปยุ่งเรื่องของเขา หากินบนความอะไรเนี่ยขี้เสือก ปลอมแล้วหนักหัวแม่แต่ละอันนี่ไม่กล้าอ่านเลยครับคอมเมนต์แต่ละอันอะไรคือ K ครับ อาจจะเป็น ยาเสพติดหรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับ K ก็ข้าวเม่าอะฮะ บ้าหรือไงก็คอมเมนต์ก็ส่วนใหญ่ก็ด่านะไปเสือกอะไรเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับบางเรื่องเนี่ยฮะ รู้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องออกมาโพสต์ให้โลกจะต้องการอะไรฮะต้องการให้พระเอกคนนั้นออกมาใช่ของอัวเองกระเจียวปอบ จะบ้าเหรอครับก็ มัน ก็เอาไปคืนเขานะครับหรือจะเก็บไว้ก็ได้ครับไปยุ่งอะไรเขามาโพสต์อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็นะฮะแหมอยากจะขายข่าวอะไรอย่าไปยุ่งอะไรเขาเลยนะครับอะไรจ๊ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องของอะไรเนี่ยดาราดังเจ้าของบ้าน10ล้านพบเคปลอม10กว่าแท่ง ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะฮะใครที่เห็นยังไงใครที่เห็นว่าเอ้ยไปยุ่งกับเขาหรือไม่หรือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา ก็อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกเลยครับนี่ลาไปนะครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ